สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Camry Journey นะครับผมวันนี้สายบุญต้องมาครับทุกคนครับ เราสตาร์ทรถกันนะ หลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าเราจะหาที่ถวายสังฆทานสะดวกสะดวกยังไงครับผมวันนี้ตามผมมาเลยแล้วกันครับ ผมเริ่มมาที่ถนนพระราม 4นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้า ตรงซอยสุขุมวิท 42 นะครับ ซอยข้างๆ เกตเวย์เอกมัยนะครับทุกคน แล้วก็เราจะมาเจอสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยนะครับทุกคน เราก็เลี้ยวขวามานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเส้นสุขุมวิทครับทุกคน เราเลี้ยวซ้ายเข้าวัดธาตุทองเลยครับ อันนี้เป็นที่ ที่ถวายสังฆทานของผมประจำประจำเลยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขามีที่จอดรถกว้างขวางมากๆนะครับ ทุกคนครับ ก็เลย เฮ้ย มันสะดวกดีนะครับผมนะ เข้ามาปุ๊บก็นี่เลยกดปุ่มรับบัตรจอดรถนะครับ ทุกคน แล้วก็ เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ข้างในเป็น พระอุโบสถนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วตรงลานจอดรถตรงนี้มัน ถูกล้อมรอบไปด้วยโรงเรียนพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ใจกลางเมืองซึ่ง สะดวกดีทุกคนนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจวันนี้ครับ ถวายสังฆทานนะครับ ทุกคนก็ ซื้อของมาเอง จริงๆแล้วก็มีสังฆทานเวียนนะ แล้วแต่ถ้าคนคิดมากไม่คิดมากอะไรยังไงก็ได้นะครับผมนะ จริงๆแล้วบริจาคเงินอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะซื้อของ มาบริจาคนี่ครับที่เห็นหลังคาศาลาสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ศาลาไม้นะครับ เป็นศาลาไม้สีน้ำตาลนะครับตรงผมก็ทุกคนก็ เราเข้าไปเลย แต่ ใน ภายในตอนที่ผมสวดมนต์ถวายสังฆทานผมขออนุญาตนะครับ ไม่ถ่ายคลิปมานะครับ ผมทุกคน เพราะว่าก็ ให้ความเป็นส่วนตัวกับ พระสงฆ์ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในมีห้องแอร์ ชิลๆเลยทุกคนนะครับในประมาณนี้อ่ะเราออกมาแล้วนะครับ ทุกคนใน วัดธาตุทองเนี่ยด้านหน้าครับ ตรงป้ายรถเมล์เลยทุกคนก็จะมีครับเห็นไหมว่ามี รอยเทียนใช่ไหมเขาเรียกว่ารอยเทียนใช่ไหม ทำบุญกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมนะผมไม่ค่อยสันทัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ หล่อเทียนมีหล่อเทียนด้วยทุกคนเนี่ยครับกำลังจะเข้าไปนะ ตรงนี้ อ่ะยังไม่เข้าไปนะอ่ะเนี่ยครับมีหล่อเทียนด้วยนะครับ ก็ หล่อเทียนตามปีนักกษัตริย์ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนก็ เข้าไปกราบไหว้พระบูชาได้ตามพุทธศาสนนิกชนนะครับก็ กราบไหว้ได้นะครับ ตอนนี้ตรงนี้คือแบบอยู่ถนนใหญ่เลยครับ เส้นสุขุมวิทเลยนะครับผมนะอยู่ที่สถานีเอกมัยนะครับ ลองไปดูครับ